สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาดูความสวยงามของหินตามชายหาดที่อังกฤษทั้งภาคเหนือค่ะ สวยงามมากเลยธรรมชาติ เดี๋ยวมาดูกัน ความสวยงามของก้อนหิน เนี่ยค่ะ จะเรียงกันไปเป็นแถวสุดตาเลยค่ะทางโน้น รอบๆหาดเลยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นหาดทราย แต่ว่าข้างบนนี่จะเป็นหิน น้ำทะเลนี่จะซัดขึ้นมาเป็นธรรมชาติของเขาค่ะ ธรรมชาติสร้างขึ้นงามเนาะค่ะเนาะ มีทั้งก้อนใหญ่ก้อนน้อยนะคะ หลายขนาด หลายลาย ดูค่ะสวยงามมากเลย ก้อนขาวก้อนดำก้อนลาย ส่วนทางนี้จะก้อนเล็กลงค่ะ มีหลายสีค่ะ หลายสไตล์หลายลาย นี่แหละค่ะที่เขาเรียกลายหินอ่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิงมาเบิงหอยจูบ หอยจูบทะเลอยู่อังกฤษค่ะ พี่น้องคะนี่ คุณน่ะ แซ่บ แซ่บกรอบๆค่ะ คุณน่ะ เต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวใส่เบิงนะค่ะเด้อว่าหอยจูบทะเลว่าหอยจูบทะเลเป็นยังไง เนี่ยค่ะ คล้ายๆหอยบ้านเฮาเลยเนาะแต่ว่ามันเป็นอยู่ทะเลอยู่น้ำโขดเฮา
รสชาติสิแซ่บกว่า
รสแซ่บสิแซ่บกว่าพะนาหมู่ว่า หมู่อยู่แถวนี้คุณน่ะ เบิ่งดูค่ะ กรอบๆแซ่บ เนื้อบ่เหนียว เนื้อสิหวานๆค่ะพี่น้องคะ โอ้ยสะอ่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกำลังขึ้นค่ะน้ำกำลังขึ้นแล้วช่วงบ่าย เป็นจังไดมาเบิ่งกันค่ะ ไก่โตไก่เข้ามาหาโตแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำทะเลงามๆเลยน้ำกำลังขึ้น สวยงามมากเลยค่ะ ดูชัดๆค่ะ ดูชัดๆ งามมากค่ะพี่น้องค่ะ วิวธรรมชาตินะคะ หัวเทอร์นิปค่ะ แท่นบักฮุ่งได้มาตำ ส้มตำคน ง่ายๆค่ะอยู่ในคาราวาน ส้มตำคนก็อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง พบกับ Doodi In England ค่ะ มากินตำหัวเทอร์นิปกันค่ะพี่น้องค่ะ หลายอย่างอยู่นะ ทอดหมูสามชั้นค่ะ belly pork fry แล้วก็ไก่นักเก็ตค่ะ ไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอด ตำหัวเทอร์นิป มีขนมจีนนำนะคะ ขนมจีนแห้งเอามาต้มเหนียวดีอยู่ มาค่ะ มาแซ่บนำกัน ผักจากสวนคือเก่าค่ะ ผักสลัด แซ่บอยู่ มาแซ่บๆนำกันค่ะ ลงมือเลยเนาะค่ะเนาะ แทนเส้นบักหุ่งได้นะคะ หัวเทอร์นิป รสชาติคือกันเด๊ะเลยค่ะ เส้นยาวๆเหนียวดี ข้าวปุ้นเหนียวดีดี กัด กัดปานหมากแอปเปิลแม่นบ่นี่ <laughs> มันหวาน อืม แซ่บ อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ พี่น้องทุกคนมารับชม ฝาก Doodi In England ด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ Doodi In England ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะพ้อกันใหม่มื้อหลังนะคะเนาะ เดี๋ยวจะให้ชมวิวข้างหน้าค่ะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้ำขึ้นค่ะ น้ำขึ้น